สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ วันนี้ผมก็จะ มาพา ดูกิจวัตรประจำวันของผมครับ ตื่นเช้ามาผมก็ต้องมาดูบ่อหอยเชอรี่ครับพี่ๆ มาดูว่ามีไข่ หอยเชอรี่ไหม ถ้ามี นี่ครับ ถ้ามีก็ตักออก ตักออกไปใส่บ่อพักหอยเชอรี่ครับ เป็นบ่อพักไข่ เป็นบ่อฟักไข่ มาดูกันครับว่ามีกี่รัง นี่มาดูกันเลยว่ามีกี่รังครับ นี่ก็ รังที่หนึ่งแล้วครับ ส่วนนี้รังที่สอง นี่ครับรังที่สาม รังที่สี่อยู่ตรงนี้ อืม ส่วนรังที่ห้าครับ อยู่มุมนี้เลย นี่ครับรังที่ห้าครับ มีอยู่ห้ารังครับ เดี๋ยวผมจะมาตักไปใส่บ่อพักไข่ไว้นะครับ นี่ก็คือที่ตักไข่หอยเชอรี่ของผมครับ ผมจะทำเป็นพลาสติกแบนๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมตักให้ดูครับ มาดูกันนะครับ วิธีตักไข่หอยเชอรี่ของผมครับ นี่เลยตักง่ายๆครับ พอได้มาแล้วก็มาใส่บ่อพักฟักไข่หอยเชอรี่ครับ นี่ เอามาใส่อย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ก่อน นี่ นี่ครับ ได้มาสองลังแล้วครับ ได้มาแล้วก็มาใส่ที่เดิมครับ ที่ฟักไข่ของหอยเชอรี่ นี่ก็อีกลังหนึ่ง นี่ครับ ตักง่ายๆครับ ตักแล้วก็มาเก็บไว้ที่ฟักไข่ที่เดิม นี่แหละครับ พอเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วผมก็จะมาให้หัวอาหารปลาดุกครับ นี่ครับ หัวอาหารปลาดุก ปลาดุกสองร้อยตัว ผมก็ให้เพียงแค่นี้ครับ แก้วหนึ่งครับ ก่อนจะให้ก็แช่น้ำสักทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ค่อยให้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปลาดุกท้องมันจะอืดครับ ท้องมันจะอืดตายครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะให้อาหารปลาดุกครับ อืม ให้อย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับปลาดุก วันนี้ออกมากินไม่ค่อยเยอะ น่าจะหนาว ให้อาหารปลาดุกเสร็จแล้วก็เอาหัวอาหารปลาดุกนี่แหละครับ ให้ให้อาหารหอยเชอรี่ด้วยครับ เป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็กครับ หอยเชอรี่กินได้ครับ ให้ก็ให้ไม่ต้องให้เยอะครับ ให้นิดเดียวครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ พอให้หัวอาหารปลาดุกเสร็จแล้ว ต่อไปผมก็จะมาทำความสะอาดบ่อหอยเชอรี่ของผมครับ การทำความสะอาดบ่อหอยเชอรี่ของผม ผมก็จะทำแค่ดูดเอาสิ่งสกปรกออกจากบ่อหอยเชอรี่เท่านั้นครับ ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ ดูดเอาสิ่งสกปรกออกก็พอครับ มาดูกันเลยครับ นี่ครับ ผมก็จะใช้สายยาง สายยางน้ำนี่นะครับ ดูดน้ำออก มันเป็นวิธีการลักน้ำครับ ดูดออกเลยครับ มาดูกันครับ นี่ครับ วิธีลักน้ำของผมครับ ทำความสะอาดง่ายๆครับ โดยไม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำครับ นี่ครับ ดูดออกเลยครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนทั่วบ่อครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดให้ดูตอนผมดูดเสร็จนะครับ พี่ๆ นี่ครับพี่ๆ พอดูดเสร็จแล้ว ผมก็จะเติมน้ำครับ จะเติมน้ำบ่อเข้าไปเท่าเดิมครับ บ่อฟักไข่ครับ นี่ครับ อันนี้บ่อฟักไข่ที่หนึ่งครับ อันนี้ครับที่สองครับ นี่บ่อนี้เดี๋ยวผมจะมาดูดครับ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมา สามสี่วันแล้วครับ วันนี้ต้องเปลี่ยนหน่อยครับ เดี๋ยวลูกหอยมันจะตายครับเหมือนเดิมเลยครับ ใช้วิธีการลักน้ำครับ ง่ายๆครับตัวหอยเชอรี่เล็กมากเลยครับ มองแทบไม่เห็น เหลือน้ำไว้ประมาณนิดหนึ่งนะครับ สำหรับบ่อฟักไข่หอยเชอรี่ครับ พอเหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็เติมน้ำเข้าไปครับ เท่านี้แหละครับ กิจวัตรประจำวันของผมครับ เอาละครับพี่ๆ สำหรับคลิปนี้ผมยูลูกอีสาน ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆ สวัสดีครับ